สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อพี่น้อง ตอนแลงมื้อนี้สาวสุกกะหาก็มาแต่ตลาดเนาะมื้อนี้สาวสุกกะตะลึงหลายขนาดพี่น้อง <laughs> บ่ได้เข้าตลาดประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะมื้อนี้ก็ไปซื้อของกินพี่น้องกะได้ของกินมาเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องก็ได้มี พี เอฟ ซี ใจดีทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นฝากเงินให้สาวสุกกะหลายมื้อแล้วแหละเนาะจำนวน สองพัน บาท เพิ่นฝากอันมาให้สาวสุกซื้อแนวกินสู่ครอบครัวกินเนาะพี่น้อง แบบสนุสนับสนุนครอบครัวสาวสุกหั้นแหละเนาะในการเฮ็ดคลิปพี่น้อง คือสาวสุกกะได้นำเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทเนาะมื้อนี้นะไปแลกอยู่ร้านแลกเปลี่ยนพี่น้อง อันสาวสุกก็บ่ฮู้ว่าเรตเท่าใดลองไปแลกลองเบิ่ง หนึ่งพัน บาทเนาะเพื่อสิไปเลาะตลาด คือมื้อนี้ค่ะตะลึงขนาดเลย อัน หนึ่งพัน บาทแลกได้ หกแสนสามพัน กีบพี่น้อง อันเงินบาทไปแลกเงินกีบได้ หกแสนสามพัน กีบ ตอนมื้อนั้นน้องน้อยก็ตะเกียบไปแลกเท่าใดก็พันหนึ่ง หกแสนหกพัน กีบ มื้อนี้ หกแสนสามพัน กีบขึ้นมาอีก สิบสี่พัน มื้อวานนี้ หกแสนสิบเอ็ด มื้อนี้ หกแสนสาม พี่น้องป๊อดโตบ่น่าเชื่อ ถ้าเราเอาเงินกีบไปแลกเอาเงินบาทนี่มันต้อง หกแสนสามสิบ มันขึ้นไปอีก สิบพัน กีบพี่น้องป๊าสาวสุกก็บ่ฮู้ว่าฮอด หกแสนสาม แล้วใดคิดว่า หกแสน อันประมาณบ่เกิน สิบพัน สาวสุกคิดเนาะแลกมาผัดว่าได้ หกแสนสามพัน กีบแล้วก็ไปเลาะตลาดเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวสุกนะ <laughs> หมดเงินไปเกือบ สองพัน บาทโหจ้ะพี่น้องสาวสุกนะไปซื้ออันหมวกกันน็อกใหม่นะพี่น้องนี่ พี เอฟ ซี ฝากเงินให้สาวสุกก็เลยซื้อหมวกกันน็อกเนาะพี่น้องเพราะว่าหมวกกันน็อกก็ค่อนข้างแบบญาติกันใส่กับน้องๆหมวกกันน็อกบ่พอกันหมวกกันน็อกอันนี้นะสาวสาวสุกซื้อปีกายนี่หั้นนะตอนต้นปีนะประมาณ แสนเจ็ดสิบพัน กีบเนาะแล้วตกมาตอนนี้ สามแสน กีบได้นี่ สามแสน กีบพี่น้อง เป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณห้าร้อยบาทพี่น้องตะลึงขนาดเลยขึ้นมาแบบฮอด สามแสน เลยอันนี้นะป้าแพงขนาดแล้วก็สาวสุกไปเปลี่ยนอันนี้นำพี่น้องนี่อันอิหยังก่อนอันนี้นะอันกันร้อนน่ะนะกันร้อนอันที่ว่าบ่ให้ท่อดาดแข้งดาดขาเฮาเนาะพี่น้องอันนี้นะ สองแสนห้าสิบพัน พี่น้องสาวสุกถูกอันตัวบ่หรือว่าจั่งใดคือแพงแท้อันนี้นะกันร้อนนี่ สองแสนห้าสิบพันบ่ ของไทยของรถคลิก แต่บ่แม่นของรุ่นนี้นะมันเป็นของตัวออกใหม่แล้วเพิ่นเอามาเทียบใส่กันแล้วใส่ได้เพิ่นก็เลยใส่ให้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่น้องตัวนี้ป้าพี่น้องอยู่ฝั่งไทยก็แพงคือกันบ่นี่นะสาวสุกบ่ฮู้ราคาสาวสุกก็ลืมถามพี่น้องเอ้ยสาวสุกก็แบบเข้าไปแล้วลืมถามมาให้เพิ่นเอามาแทกใส่เพิ่นว่าใส่ได้ผัดใส่เลยเฮ้ยมารวยมารวยว่ะหมูสับเบิดไปอันหมวกกันน็อกกับใส่อันนั้นกับเบิดไปอันเก้าร้อยห้าสิบบาทเนาะพี่น้อง <laughs> อิหยังก็แพงเบิดทุกมื้อนี่นะมื้อนี้ก็ได้ของกิน อันได้กุ้งนำเนาะพี่น้อง แล้วก็ได้ผักหมี่สี่ซอม แล้วก็มักเล่น ของกินหมากมังคุดเนาะพี่น้องก็ว่าสิบ่ซื้อหยังหลายปานใดพี่น้อง <laughs> ก็ได้มาประมาณนี้ ได้ข้าวปุ้นนำเนาะ แล้วก็ได้น้ำหวาน แล้วก็ได้หมากลิ้นไม้หรือลิ้นฟ้าพี่น้องนี่เอามาฝากแม่เพิ่นเนาะ มารวยมารวยนี่ แล้วก็กุ้งกับผักสลัด พี่น้องสาวสุกนะไปเลาะตลาดเนาะ ไปจับผักอีหยังก็คือว่าแพงเบิดทุกอย่างเลย คือสาวสุกไปจับผักหอมป้อมพี่น้อง ผักหอมป้อมหรือว่าหอมหยัง อันผักซีชีลาวเนาะ ผักชีลาวสาวสุกไปจับผักชีลาวพี่น้อง คิดว่ามัดอันแพงสุดก็คิดว่าห้าพันสาวสุกคิดนะ อันแล้วแม่ค้าเพิ่นว่าสิบพันสาวสุกน่ะปะปึ้งเลย สาวสุกจับจับลองเบิ่งซื่อๆบ่ได้เอาดอกเพราะว่าบ่มีแนวใส่ดอก จับลองเบิ่งเพิ่นว่ามัดสิบพันเพิ่นว่า อันป้อผักหอมป้อมนะ อันมัดสิบพันกิโลหนึ่งแหละแสนห้าสิบพันกีบ ตกอยู่กิโลหนึ่งสามร้อยบาทพี่น้อง แล้วมาเปรียบเทียบใส่อันค่าแรงตอนนี้เนาะทำงานประมาณอันสามวันจึงได้ผักหอมอันหอมป้อมโลหนึ่ง วันหนึ่งก็ประมาณห้าสิบอันพันกีบเนาะค่าแรงอยู่ฝั่งลาวเฮาพี่น้องห้าสิบพันก็ถืออยู่ร้อยหนึ่งนี่แหละ ตอนนี้ร้อยหนึ่งมันถือประมาณหกสิบพันกีบ เพราะว่าเงินมันขึ้นมาหนึ่งบาทต่อหกร้อยกีบเด้สาวสุกจนตะลึงพี่น้องคิดเบิ่งนี่ผักสลัดอันนี้ค่ะแต่กี้ค่ะ มัดสี่พันห้าพันเดี๋ยวนี้มัดละมัดละสิบพันอันนี้มัดละสิบพันตกเป็นเงินไทยก็ซาวบาทประมาณซาวบาทผักอันซี่นั่นกับมัดละซาวบาทนั่นแหละพี่น้อง มัดน้อยๆหนึ่งได้น้อยๆแบบคิดว่ามัดอันสามพันกีบแพงสุดก็ว่าห้าพัน <laughs> แต่ว่ามัดสิบพันมัดละซาวบาทพี่น้องเอ้ยอ้าอิหยังก็แพงเนาะทุกมื้อนี่จนตะลึงบ่ได้เข้าตลาดประมาณอาทิตย์ปลาย ไปจับอันใดก็แม่ค้าว่าสิบพัน สิบพัน สิบพันอะ <laughs> สาวสุกจนบ่กล้าเอาพี่น้องเอ้ยอิหยังก็คือว่าแพงเบิด พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าอัน เงินมันมีสิทธิ์สิขึ้นฮอดอัน หนึ่งพัน บาทต่อแปดแสนในอีกบ่โดนเพิ่นว่าบ่เกินปีนี้เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นนั่นคอมเมนต์บอกเนาะ เป็นห่วงเศรษฐกิจตอนนี้หั้นนะ ค่าครองชีพถือว่าขึ้นสูงสุดขีด ยังบ่เคยขึ้นมาฮอดนี้จักเทื่อเนาะ คือไปแลกเงินมื้อนี้หั้นนะพี่น้อง คือร้านแลกเปลี่ยนน่ะคนน่ะเต็มเลย เต็มแบบอันเต็มหน้าร้านเลยรอคิวโดนๆนะ รู้สึกว่าคนพากันเห่ไปแลกเงินหลายขนาดเลยเนาะ อู้แพงพี่น้องเอ้ย สิเอาตัวรอดได้แนวใดในยุคเศรษฐกิจอันค่าครองชีพแพงอยู่ที่ประเทศลาวเราตอนนี้เนาะ สิบ่ได้พากันหนีไปฝั่งไทยเบิด <laughs> หาเวียกให้แหน่เด้อพี่น้อง หาเวียกหางานให้แหน่เด้อ คือบ่าวอ้ายเพิ่นนั้นน่ะสิอยากตำกุ้งสดเนาะพี่น้อง สาวสุกก็เลยซื้อกุ้งสดมาเพื่อสิจัดเมนูเฮ็ดตำกุ้งสด แล้วก็หมากมังคุดพี่น้อง
โดย
อัน อันนี้นะ รอบนี้นะถือว่าบ่แพง สาวสุกซื้อกินมื้อนั้นหากิโลละห้าสิบพันกีบ เกือบกิโลร้อยบาทเนาะพี่น้อง แล้วมามื้อนี้หาอันก็บ่แพงปานใดโลละสาวพันก็มีโลซาวห้าพันก็มีแล้วแต่เราสิเอาเนาะ ไปฝั่งไทยเด้อสาวสุกสิเหมากิน พี่น้องกิโลละร้อยบาทตอนน่ะซื้อมากินกิโลหนึ่งฮอดบ่อิ่มแล้วน้องเนาะแบ่งกัน <laughs> ได้กินคนละหมากสองหมากพี่น้อง แล้วมามื้อนี้ละกิโลซาวพัน ไปฝั่งไทยเด้อสาวสุกสิเหมาเอา <laughs> เอามากินให้มันอิ่มหนำสำราญ ลองซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง แซ่บบ่รอบนี้ นี่ เออเนื้อดีอยู่เด้อ
น้ำมันเครื่องก็ขึ้นได้
เออน้ำมันเครื่องเท่าใดเดี๋ยวนี้
แสนสิบแล้ว
อ้าพี่น้องน้องอันคือเฮานะซอยกันเนาะ <laughs> สมมุติว่าเปลี่ยนกันใส่น้ำมันเครื่องอันนั้นน้องน้อยเปลี่ยนมามื้อวานนี้เนาะแสนสิบพันกีบแล้วก็เปลี่ยนอันนี้เท่าใด
ร้อยหนึ่ง
อันนี้ร้อยเออพอพังอยู่ร้อยหนึ่งน้ำมันเครื่องแสนสิบพันกีบ ทั้งที่ปีกายนี่ยังห้าสิบหกสิบอยู่เนาะ
เนี่ย
อืม อืมแซ่บขนาด แบ่งออกไปให้แม่หวาเพิ่นนำ
เอาด้วยหวาน
อ่ามารวย มารวยมารวยขึ้นรถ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 นี่เฮ้ยเนี่ยอย่ามากินขนมค่อยได้แม่เฮ้ยดื้อบ่ไปไปมามังมังคุดก็แซ่บอยู่นะอืม พี่น้องสาวสุกตัดหญ้าบ่ร่อน <laughs> คือแว่นตาน่ะลาย และนั่นแนมก็บ่ค่อยชัดมันมันลายหั้นนะ ตัดหญ้าก็บ่ร่อน <laughs> บ่อนเบิดบ่อนบ่เบิดเนาะ ตอนนี้ก็แลงๆแล้วนะพี่น้องตอนนี้ อ้อมื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะ คิดว่าฝนสิตกคือเมื่อวานนี้เด้มื้อนี้บ่ตกพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใสดีอยู่มื้อนี้เนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิลองหลอกมารวยมารวยสิขึ้นบ่รถคิดตั๋วเพิ่นว่าเราสิออก นา เดี๋ยวๆสตาร์ทสตาร์ทตอนนี้มารวยคล้ายๆเด็กน้อยเลยเวลาเราสิไปไสก็คือแล่นขึ้นรถ หั้นเด้ยังบ่ได้เอิ้นซ้ำ <laughs> อ่าลงๆบ่ได้ไปไสเดะ เออรู้สึกว่ารถเรามันคือน่องๆน่องๆเป็นนำเบรกมันบ่ สิได้เอารถไปถามเพื่อนอีกแล้วพี่น้องรู้สึกว่าแล่นแล้วมันน่องๆแถวอันนี้นะแถวกองมันนี่บ่แม่นน่องเบรกมันบ่ ขี่รถคลิกนี่ก็ค่อนข้างมีปัญหาหลายเนาะ คือน้ำมันเครื่องรู้สึกว่าเราได้เปลี่ยนอันเดือนละเทื่อเดือนละเทื่อเลยฮอดแล้วบ่เดือน เดือนละเทื่อเลยเราเปลี่ยนตอนนี้แสนสิบพันกีบแล้วน้ำมันเครื่อง สองร้อยกว่าบาท แพงขนาดเลยค่อนข้างมีปัญหาหลายเนาะ ขี่ไปแป๊บเดียวก็เปื้อนแล้วพี่น้องยามฝนนะลุยขี้ตมหน่อยเดียวก็ มันบ่เหมาะกับการลุยขี้ตมลุยขี้ตมแฮ่งสิมีปัญหาหลายรถอันนี้นะพี่น้อง มีเงินเด้อสาวสุขสิเก็บเงินซื้อรถใหม่เนาะพี่น้อง รถคือมันนำเข้ามาจากอันฝั่งไทยเนาะพี่น้องรถเนาะมันขึ้นมาเกือบอันสมมุติว่าอยู่ฝั่งไทยประมาณ ห้าหมื่น กว่าเนาะประมาณห้าหมื่นสองสาวสุขยินเพิ่นว่ารถคลิกหั้นนะประมาณห้าหมื่นสองแล้วมาตกฮอดประเทศลาวแล้วมันอยู่ที่แปดหมื่น แปดหมื่นสี่ แปดหมื่นห้านะ พี่น้อง เอฟ ซี คิดเบิ่งว่ามันเสียภาษีประมาณเท่าใดเพื่อมันมาฮอดลาว เนาะ ค่อนข้างแพงอีหลีพี่น้องจากที่อั่นอยู่ฝั่งไทยห้าหมื่นกว่ามาตกฮอดพี่แปดหมื่นกว่า เราผัดซื้อรถมือสองเพิ่นมาขี่มันก็เลยมีปัญหาหลายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปให้หมู่เพิ่นเช็กอีกได้นี่ว่ามันน่องหยังน่องทาง ใต้อันนี้ค่ะ น้องน้อยเปลี่ยนแว่นนี่อีกนี่เพราะว่า <laughs> แว่นเรามันอันมันหลวมเนาะพี่น้องแล้วก็แตกเท่าใดแว่นนี่
สองร้อย
อาอะไรรถคลิกคือมีแต่แนวแพงๆแท้ ขนาดว่าเราช่วยกันเปลี่ยนเด้พี่น้องบางเดือนเนาะ อิหยังก็แพงเบิดตอนนี้พี่น้องเอ้ย ค่าใช้จ่าย ในครอบในครัวเราก็ถือว่าค่อนข้างหลาย พี่น้อง เอฟ ซี บ่ต้องสงสัยเลยว่า <laughs> ว่าเราน่ะเอาเงินไปเฮ็ดหยังพี่น้องเอามาหมุนในครอบในครัวนี่ก็ยังบ่อยาก ทันเนาะ เงินเดือน YouTube ก็ได้พี่น้อง คันเราบ่ได้เฮ็ด YouTube นี่จักสิว่าจั่งใดขนาดเฮ็ด YouTube ก็ยังแบบสู้สุดใจเดะพี่น้องสู้สุดขีดเดะเพื่ออยากให้อยู่รอดในยุคนี้หั้นนะ ถือว่าสาหัสหลายบ่เคยเห็นเงินพันบาทหกแสนซาวจักเทื่อเพิ่นอั่นยื่นมาให้หกแสนซาวพี่น้องสาวสุกก็บ่ได้ถามว่าเรตเท่าใดมื้อนี้เพิ่นก็ยื่นมาให้หกแสนซาวแบบแต่กี้อั่นพันหนึ่งหั้นนะได้เท่าแต่สองแสนห้า สองแสนเจ็ดสูงสุดก็สองแสนเก้าก็ได้น้อยเดียวหนึ่งบัดเพิ่นยื่นมาเดี๋ยวนี้นะหกใบใบแสนเนาะป๊าได้หลายเติบแม่นอยู่เงินขึ้นได้หลายแต่ว่าของมันขึ้นเกินเงินเราอีกแบบในใจสาวสุกบ่อยากให้เงินขึ้นเลยเงินลงเราได้แฮ่งดีของเราก็จั่งถูกหั้นนะเห็นใจผู้ที่ว่าเพิ่นหาเงินแบบได้เงินกีบเงินเดือนเดือนละล้านปลายเนาะฝั่งลาวเราเดือนละล้านสูงสุดก็ประมาณล้านห้าคนแบบเฮ็ดเวียกแบบเด็กเสิร์ฟก็ประมาณล้านล้านหนึ่งเนาะเข้าใหม่เนาะก็ประมาณเดือนละสองพัน สองพันห้าพี่น้องเอ้ยป๊าดโตอิหยังก็แพงขนาดสาวสุกยังกุมเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ก็โชคดีมี พี เอฟ ซี ใจดีเนาะเพิ่นก็ฝากอันให้สาวสุกซื้ออยู่ซื้อกินสนับสนุนสาวสุกเนาะพี่น้องขอขอบมุกขอบใจ พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยใจดีหลายๆเด้อที่บ่ปะบ่ทิ่มครอบครัวสาวสุกเนาะก็เป็น พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยบ่ประสงค์ออกนามเนาะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้ พี เอฟ ซี จงอยู่ดีมีแฮงโชคหมานร่ำรวยเด้อถึกหวยรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเนาะที่เพิ่นสนับสนุนครอบครัวสาวสุกเดี๋ยวสาวสุกก็สิขอตัวไปเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของไว้แล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสุกโดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ๊ายพังสาวสุกเว้าเพลินหลายจนหลับ